บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน บิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ในวันนี้ก็กระผมมีหนึ่งหะดีษที่จะมาฝากให้กับพวกเรานั่นก็คือ หะดีษหนึ่งก็คือ ได้กล่าวไว้ว่า อินนะลิกุลลิอุมมะตินฟิตนะตะวะฟิตนะตุนอุมมะติลมา ทุกๆประชาชาติจะมีฟิตนะห์ ส่วนฟิตนะห์ของประชาชาติของฉันนะคือฟิตนะตุลมา นะ นั่นก็คือจากหะดีษขั้นต้นนี้นั่นก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวให้กับพวกเรานั่นก็คือ ฟิตนะห์สำหรับอุมมะห์ของฉันนั่นก็คือเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เรื่องทรัพย์สินเงินทองนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในฟิตนะห์ที่เป็นปัญหาใหญ่ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการเกิดการทะเลาะ เบาะแว้งที่อยู่ในครอบครัวระหว่างสามีภรรยาก็มาจากเรื่องของเงิน นะฉะนั้นแล้วเราจง รักษาเรื่องของฟิตนะห์อันนี้นะเพื่อว่าไม่ให้ฟิตนะห์นั้นเกิดขึ้นในตัวเรานะเราจงให้ฟิตนะห์ที่เป็นฟิตนะตุลอัลมานี่ห่างไกลจากตัวเรานะ นั่นก็คือหะดีษในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะวิลลาฮิตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์